เป็นไงแฟนผมตาว่าไง
งันงันนะตาว่า
เฮ้ยตาถามจริง
อืม
นี่แฟนผมไม่สวยตรงไหนเนี่ย
ตาว่าตามองแล้วนะก้าวมันไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ามันต้องขนาดนั้นสิก้าว
เฮ้ย
เออ
มันจะดีเหรอ
ดีดิ
เอาก็เอาถ้าตาว่าอย่างนั้นอ่ะผมเอาตามที่ตาชอบเลย
ไอ้นี่มันไม่ขัดใจตาจริงๆดีมากลูกดิ
ผมไม่ขัดอยู่แล้ว ผม
มรดกเท่าไหร่นี่ตายกให้หมดเลย
พูดแล้วนะ
ตาพูดแล้วคืนคำที่ไหนลูก
ผมจัดให้ตาแบบที่ตาอยากได้เลย
เยี่ยมเลยลูกเอ้ย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
นี่ไม่เข้าใจเลยนะทำไมเธอถึงชอบดูช่องบุฟเฟ่เนี่ยมันมีแต่คนเจ้าชู้ ช่องเนี้ย เราดูไม่ได้เลยดูแล้วมันแบบ มันรู้สึกมันมันขัดเขินอะไม่ชอบคนเจ้าชู้จริงๆมันไม่มีทางเป็นคนแบบนั้นเลยอะ
จริงเหรอ
เนี่ย ดูสิเอาแยะเอาแยะเต้นแต่งเพลงจีบสาวแยะเฮ้อเฮ้อ นะนวด
เปลี่ยนช่องไหม
นวดเท้าให้ไหม
โอ้โห
โอ้โหตัวเองตัดเล็บสะอาดมากเลยอะดูของเขาไหม
ไหนอ่ะ
โอ้โหเขาเปิดมานี่กลิ่นตีนะ
อุ๊ย
อืมโอ้ย
อุ้ยตาตาเข้ามาตาเข้ามาคุณตาสวัสดีครับ
เอ้ย
ตาสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีลูกวันนี้
สวัสดีค่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
หาหอหาอะไรให้มันมีลิฟต์มีอะไรหน่อยลูกเอ้ย
อืม
ขึ้นไม่ไหวแล้ว
นี่ตาตา
ชั้นยี่สิบสามมันสูงเลยลูกนะ
ยังไม่เคยเจอ
สวัสดีค่ะคุณตา
ไอ้ก้าวเองมันโอเคนะดีแล้วลูกซื้อกินไม่มีพันธะลูก
ไม่ได้ซื้อนี่แฟนผม
เอาเหรอเออ
เออ
แฟนแฟนหนูค่ะ
เอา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 
นั่งก่อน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 เป็นไงผมตาถึงไหม
เอ้ย
เดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค
พอดีปวดท้องอ่ะเดี๋ยวมา
ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
อะไรเห็นตาแล้วขี้แตก
เป็นไงแฟนผมตาว่าไง
งันงันนะตาว่า
เฮ้ยตาถามจริง
อืม
นี่แฟนผมไม่สวยตรงไหนเนี่ย
ตาว่าตามองแล้วนะก้าวมันไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ามันต้องขนาดนั้นสิก้าว
เฮ้ย
เออ
มันจะดีเหรอ
ดีดิ
เอาก็เอาถ้าตาว่าอย่างนั้นอ่ะผมเอาตามที่ตาชอบเลย
ไอ้นี่มันไม่ขัดใจตาจริงๆดีมากลูกดิ
ผมไม่ขัดอยู่แล้ว ผม
มรดกเท่าไหร่นี่ตายกให้หมดเลย
พูดแล้วนะ
ตาพูดแล้วคืนคำที่ไหนลูก
ผมจัดให้ตาแบบที่ตาอยากได้เลย
เยี่ยมเลยลูกเอ้ย เอ้ยลูกหลานไปไหนกันหมดวะเนี่ย อืม เหงาเหงาทำอะไรดีวะ เออมาลูกมาเอ้าก้าว
ตาครับผมมาแล้ว
เออเออเออ่
นี ผมพามาแล้วครับตา
เอ้า
แฟนใหม่ผม
ก้าวแล้วคนเก่าเลิกแล้วเหรอลูก
เลิกไปแล้วไงที่ตาไม่ชอบอ่ะ
เออหาได้ไวจริงๆเว้ยเฮ้ย
ผมหามาแบบที่ตาชอบเลย
เออเอาเอาเอาลูกเออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ก้าวเดี๋ยวก่อน นี่นี่อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเธอ
ไอ้ก้าวเยี่ยมอะไรมันคืออะไรเนี่ย
เอาก็ตาบอกผมเองไม่ใช่เหรอว่าชอบให้มันเตะตากว่านี้ได้ไหมคนเนี้ยไม่เตะตาเลย
เอาแล้ว
ผมก็เลยเลิกมันเลยคนใหม่เนี่ยจัดไป
วันนี้จะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงจะบ้าเลยเนี่ยมันคนละเตะตา
อ้าว
อันนี้มันถีบตาแล้วเนี่ย
มันอาจจะไม่ค่อยชัดขอเป็นเตะดีกว่า
เตะนะเตะนะ
ได้เลย
โอ้ยไม่ชอบเลยคนแก่มันขวางหูขวางตาคุณตา
ไอ้
โอ้โหงอกนี่ ชอบมากเลยหัวงอกนี่ชอบมาก
มึงไม่คิดจะห้ามตาเอ้ยห้ามแฟนมึงเหรอ
มันห้ามไม่ได้ตาเขาเป็นโรคภูมิแพ้คนแก่
เห็นคนแก่ไม่ได้
ไม่ได้เลย
คือเห็นคนแก่ก็ ไอ้ก้าว ตาก็ต้องสู้ของตาแล้ว
เอาเอาคุณตา
เฮ้ยเฮ้ยตาเฮ้ย ใจเย็น อย่า
อยู่มึงพาแฟนมาเตะตาเนี่ยนะ มันคนละเตะแล้วพามันไปโรงพยาบาลไอ้ก้าวมึงบ้าปะเนี่ยพามาเตะตาเนี่ยไอ้เตะตามันคือความสวยความงามให้มันดูดีทรงดี
อ๋อสวยเตะตา
เออ
ตาก็ไม่บอกให้มันชัดผมเข้าใจว่าตาชอบแบบเตะตาก็เตะแม่งเลย
โอ้ยซื้อผักบุ้งให้มันกินด้วย
ทำไมอ่ะ
กูนึกว่าเต่าตะหนุ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า